โอ้ดีคิดดีๆน้องความเจริญก้าวหน้าเฮ้ย อะไรเป็นบรรยากาศนี่
ทหารพรานกองกำลังสุรศักดิ์มนตรียึดยาบ้า 230,000 เม็ด
สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งครับที่เราสามารถที่ ตรวจยึด ยาเสพติด นะครับ ที่ขนมาจากประเทศเพื่อนบ้าน เข้ามาในราชอาณาจักรไทยเรา ภาพข่าวเนี่ยเราได้จากแหล่งข่าวประชาชนนะครับ จริงๆนะครับเนี่ยที่จับได้นะครับ ในพื้นที่มุกดาหารเนี่ยครับ พื้นที่ดอนตาลเนี่ย นะครับ ก็ได้จากแหล่งข่าวประชาชนเพราะงั้นตรงนี้ผมต้องขออนุญาตขอบคุณทางฝ่ายปกครอง นะครับ แล้วที่สำคัญตอนนี้นะครับ หน่วยความมั่นคงเนี่ยเราไม่ได้สร้างภาพ นะครับ เรามีทั้ง หน่วยนรข เรามีทั้งตชด.และที่สำคัญครับ ตอนนี้เรามีตำรวจภูธร นะครับ เราจะพยายามที่จะ ต่อสู้ด้วยกัน แล้วเราก็พยายามที่ จะปฏิบัติงานร่วมกันนะครับ เพื่อให้ ประเทศไทยเราปลอดภัย มากที่สุดสำหรับในครั้งนี้นะครับ ตรงนี้ 230,000 เม็ด นะครับ 230,000 เม็ด ในลำดับต่อไปนะครับ ผมในฐานะ ผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีก็ขออนุญาต ขอบคุณทุกท่านนะครับ แล้วก็ในนามของผู้บังคับการกองบังคับการควบคุมที่1พันเอกสุคนธรักษ์ชาวคงก็ขออนุญาตขอบคุณฝ่ายปกครองทหารตำรวจ เดี๋ยวลำดับต่อไปก็ขออนุญาตให้ทางท่านนายอำเภอ พูด อะไรสั้นๆครับ ขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ทำงานร่วมกับฝ่ายความมั่นคงในพื้นที่ โดยใช้กลไกตั้งแต่สมาชิกกองอาสารักษาดินแดน และใช้กลไกของฝ่ายปกครองคือกำนันผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็จะพยายามทำงานนะครับ เพื่อเอาชนะยาเสพติดให้มันหมดไปจากอำเภอดอนตาลของผมครับ
ครับขอบคุณครับ
พันตำรวจโทวิษณุแสนคำครับสารวัตรป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรดอนตาลครับ จากนโยบายของท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับ ซึ่งได้เล็งเห็นเกี่ยวกับ ปัญหาเรื่องยาเสพติดครับ ก็ได้มีการ สนธิกำลังรวบรวมกันนะครับ แล้วก็หลังจากนี้ก็ได้มีการเก็บรวบรวมพยานหลักฐานนะครับ แล้วก็มีการเก็บ DNA เก็บรอยนิ้วมือแฝงนะครับ เพื่อที่จะได้พิสูจน์ตัวคนร้ายต่อไปครับ
กับผมครับนาวาโทเฉลิมศักดิ์เชยจิตครับเป็นหัวหน้าสถานีเรือมุกดาหารครับนรขมีหน้าที่ในการรับผิดชอบเกี่ยวกับบริเวณในพื้นน้ำของแม่น้ำโขงทั้งหมดนะครับปัจจุบันผมขออนุญาต ตามนโยบายของผู้บัญชาการหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงนะครับ เราได้จัดกำลังออกเป็น2ชุดนะครับอยู่รักษาบริเวณแม่น้ำโขงนะครับโดยตอนเหนือเนี่ยนะครับอยู่ในแนวของบริเวณโป่งขามยาวไปจนถึงแก่งกระเบานะครับโดยตรงนี้มีเรืออยู่ทั้งหมด2ลำนะครับถัดมานะครับเราวางกำลังไว้อีกจุดหนึ่งนะครับบริเวณสะพานมิตรภาพนะครับตรงนี้ก็มีเรืออยู่2ลำเช่นกันครับ
สองนายนะครับเศร้ามาก 4 คืนนะครับ คืนที่ 4 ก็เห็น ผู้ต้องสงสัยนะครับ ขี่รถจักรยานยนต์มาลักกระสอบปุ๋ย2กระสอบข้างน้ำโขงนะครับ แล้วขี่เข้ามาในซอย ท่า วัดด่านขุนคำจะเป็นทางลูกรังแดงนะครับ ก็สองนายก็ ปรากฏตัวแล้วแสดงตนขอตรวจค้นแต่ ผู้ต้องสงสัย ขี่รถหนีครับ อาศัยความมืดนะครับ แล้วก็ เป็นฝุ่นครับรังลูกรังมันฝุ่นมันตามไปก็มองไม่เห็นรถ ประมาณ 50 เมตรนะครับก็ทิ้งกระสอบ เจอ2กระสอบวางอยู่จาก ห่างจากน้ำโขงประมาณ 400 กว่าเมตรนะครับ เข้ามาตอนในครับทางจะขึ้นมาถนนดำนะครับ ก็ผู้ต้องหาผู้ต้องสงสัยก็อาศัยความมืดหลบหนีไปนะครับ เพราะว่าประมาณตี 5 กว่าๆนะครับ ก็ได้มา230,000 เมตรตามภาพข่าวครับ
ถ้าจับได้หนึ่งกระสอบขึ้นไปจะมีอันนี้ตลอดครับ หนึ่งอัน ของแถมเหรอ ไว้การบวกลบเลยการบวกลบ
สองล้าน
สองสามชาติได้ไหมเรามี3 2มัดใช่ไหมก็จะมีอันนี้อันหนึ่ง
สั่งนี้ทำไง
เดี๋ยวสามฝ่ายร่วมกันตรวจนับของกลางนะครับเบื้องต้น มีนายทหารควบคุม